นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความน้อมน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย และขอสวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่านนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเปิดหนังสือปาลีสิกขามาที่หน้า 306 วันนี้เรามาเรียนสมุหตัทธิตกันนะครับ สมุหตัทธิตก็จะเป็นตัทธิต ที่ใช้แทนศัพท์สมุหศัพท์นะครับ ก็จะมีปัจจัยอยู่ 3 ตัว คือกันณตาใช้แทนความหมายของสมุหศัพท์ ซึ่งแปลว่าประชุม หรือแปลว่าหมู่ แปลว่ากลุ่มนะครับ มีตัวอย่างดังต่อไปนี้ การและหน้าปัจจัยก่อนนะครับ การและหน้าปัจจัยนะ เป็นปัจจัยที่มีณอนุพันธ์นะมีณนอนเนนอยู่นะครับ เวลาประกอบ 2 ปัจจัยนี้ จะต้องมีการ วุฒิต้นศัพท์ คือถ้า ต้นศัพท์เนี่ยเป็นสระอะก็เอาเป็น r ถ้าเป็น e เอาเป็น a อุก็เอาเป็น o นะครับ แล้วก็ เมื่อสำเร็จแล้วนะจะใช้เป็นปุงลิง แล้วก็หน้าปุงสักลิงนะครับ ตามตัวอย่างในพระไตรปิฎกนะครับ ต้องดูด้วยว่าศัพท์ไหนใช้เป็นลิงอะไรก็ต้องดูเอานะครับ ต้องสังเกตเอา เช่น ราชปุตตานังสมุโห ราชปุตตโก ราชปุตตานังสมุโหเป็นรูปวิเคราะห์ ราชปุตตโกเป็นรูปสำเร็จ ราชปุตตโกมาจากราชปุตตะ แล้วก็ลงกันปัจจัยนะครับ ลบณอนุพันธ์ออกไป นะตรงนี้ไม่ต้องวุฒิเพราะว่าเป็นสระอาอยู่แล้วนะครับ ก็จึงสำเร็จรูปเป็นราชปุตตกะ ลงสีวิพัฒน์แปลงสีเป็นโอ เป็นราชปุตตโก สมุโหก็แปลว่าประชุม แห่งราชบุตรทั้งหลาย ชื่อว่าราชปุตตกะ นะ มาดูอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ราชปุตตานังสมุโห ราชปุตโต มาจากราชปุตตะลงณปัจจัยนะครับ ลบณอนุพันธ์ออกไปก็เหลือสระอะ ก็มาประกอบกันกับราชปุตตะ นะ รูปสำเร็จก็เป็นราชปุตโตนะครับ ราชปุตโต นั้นเวลา เราไปเจอสมมุติเราไปเจอคำว่าราชปุตโต เราก็ต้องดูเนื้อความในการแปลนะครับ อาจจะหมายถึง พระโอรสของพระราชานะพระองค์เดียว หรืออาจจะหมายถึงกลุ่มของพระโอรสของพระราชาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ต้องอาศัยความหมาย อาศัยเนื้อความในประโยคนั้นในฐานะนั้น นะครับ ช่วยในการแปล ต่อมาอุทาหรณ์ต่อมาทวินังสมุโห ทวยัง ทวยังประชุมแห่งสองทั้งหลายชื่อว่าทวยังนะครับ ก็คือแปลว่าหมวดสอง นะ หมวด2ทวยังมาจากคำว่าทวิ แล้วก็ลงณปัจจัยนะครับ ทวิ แล้วก็ลงณปัจจัย นะแปลงอิเป็น ลบณก่อนเนี่ย ลบณอนุพันธ์ออกก็จะเหลือสระอะเพราะสระอะข้างหลังแปลงอิเป็นอายะ นะแปลงอิเป็นอายะประกอบกันก็เลยเป็นทวยะ ทวยะ แล้วก็เป็นนปุงสกลิงจึงมีรูปเป็นทวยังนะครับ แต่ว่าหมวด2ต่อมาตินนางสมุโหตยัง ประชุมแห่งสามทั้งหลายชื่อว่าตยังนะครับตยังนี้ก็มาจากคำว่าติซึ่งแปลว่า3แล้วก็ลงณปัจจัยตัวนี้ นะลงณปัจจัย เพราะณปัจจัยก็ ลบณอนุพันธ์ออกไปแปลงอิเป็นอายะนะแปลงอิเป็นอายะ จึงมีรูปเป็นตยังนะครับซึ่งแปลว่าหมวด3วัตถุหรืออะไรต่างๆที่มี3อย่างก็ใช้คำว่าตยัง นะวัตถุหรือสิ่งต่างๆที่มี2อย่างก็ใช้คำว่าทวยังนะครับ ต่อมามาดู ประกอบศัพท์และวิเคราะห์นะครับประกอบศัพท์และวิเคราะห์นะตรงนี้ก็เป็น แบบฝึกหัดนะครับให้เราลองฝึกทำดู นะ ก็ลองทำด้วยตัวเองดูก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ค่อย มาฟังเฉลยนะครับ มาดูข้อแรกกัน ประชุมแห่งมนุษย์ ชื่อว่ามนุษย์สะตรงนี้ก็ ให้ลงกันแล้วก็ณปัจจัยก่อนนะครับ ก็เป็น ตรงนี้ต้องเป็นมนุษย์ทั้งหลายครับเพราะว่ากลุ่มเป็นกลุ่มมนุษย์สานัง สมูโห มา ต้องมีการวุฒินะครับเพราะว่าลงการปัจจัยก็จะมีรูปเป็น มานุสสโก นี้เป็นการปัจจัยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นณปัจจัยก็จะมีรูปเป็น มา นุสโส นะครับมานุสโส มนุสสานังสมูโห มานุสโก นี้เป็นลงการปัจจัยแต่ถ้าลงณปัจจัยก็เป็นมนุสสานังสมูโห มานุสโส นะครับเข้าใจนะต่อมาประชุมแห่งบุรุษ ประชุมแห่งบุรุษ ก็วิเคราะห์ว่า ปุริสานัง สมูโห วุฒิอุเป็นโอครับเป็นโปริโส โปริสโกก่อน แล้วก็ลงกันปัจจัยแล้ว ก็ลงณปัจจัยนะมีรูปเป็น โปริ โส นะครับโปริโส เนี่ยประชุมแห่งบุรุษกลุ่มแห่งบุรุษนะครับโปริสโกโปริโส ต่อมาประชุมแห่งคนผู้เจริญ คนผู้เจริญแล้วนะครับก็เป็น วุฒานัง สมูโห ตรงนี้ไม่ต้องวุฒิเพราะว่ามีตัวสะกดนะครับเป็น วุฒโก แล้วก็ วุฒโธ วุฒโกวุฒโธนะครับ นี้ผ่านไปแล้วต่อมาประชุมแห่งนกยูง มยุระแปลว่านกยูงนะครับ มยุรานัง มยุรานัง สมูโห ต้องวุฒินะครับตรงนี้เป็นมายุระโก แล้วก็ มายุโร มายุระโกมายุโรต่อมา ข้อที่5ประชุมแห่งนกพิราบกโปตะแปลว่านกพิราบ ก็เป็น กโป ตานัง สมู โห วุฒินะครับเป็นกาโปตะโก กาโปตะโกแล้วก็ กาโป โต กาโปตะโกกาโปโต ต่อมานะครับข้อที่6ประชุมแห่งนกดุเหว่านะครับ นกดุเหว่าก็คือโกกิละ นะ ก็ ลบอันเก่าก่อนนะครับ โกกิละก็เป็นโกกิลานัง สมูโห โก กิ โกกิละโก นะครับโกกิละโกแล้วก็ โก กิโล ประชุมแห่งนกดูว่าวนะครับกลุ่มแห่งนกดูว่าวต่อมา ประชุมแห่งควายนะครับ ควายก็คือมหิสานะครับเดี๋ยวถ้าควายมันรวมตัวกันเยอะๆนะ บาลีจะเป็นยังไงนะครับ ประชุมแห่งควาย ก็เป็น มหิสานัง สมูโห มาหิสะโก แล้วก็ มหิ มาหิโส ครับประชุมแห่งควายทั้งหลาย ครับชื่อว่ามาหิสะ แล้วก็ต่อมาประชุมแห่งอูฐ โอถะนะครับโอถะแปลว่าอูฐ ก็เป็น โอถานัง สมูโห ตรงตาวตากมีจุดนะครับแต่พิมพ์แล้วมันไม่ขึ้น โอทะโก แล้วก็ โอโถ โอทะโก โอโถ ประชุมแห่งอูฐครับต่อมาประชุมแห่งพระราชานะพระราชา ก็เป็น รัญญังราชูนังนะครับ รัญญัง สมูโห ราชโก ราชโก หรือ ราโชนะราโช ต่อมา ประชุมแห่งภิกษาภิกษานะภิกษาก็คืออาหารนะครับ ภิกษาหาร ก็วิเคราะห์ว่า ภิกขานัง สมูโห ภิกขโก แล้วก็ ภิกโข ประชุมแห่ง ภิกษานะครับ ต่อมาจบอย่างนี้ ต่อมาก็เป็นตาปัจจัยนะครับ ตาปัจจัยสำเร็จแล้วใช้เป็นอิทธิลิงนะเป็นปัจจัยที่3นะครับอย่างเช่นตัวอย่างว่า คามานังสมูโหคามตา ประชุมแห่งหมู่บ้านแห่งชาวบ้าน นะตรงนี้แห่งชาวบ้านทั้งหลายชื่อว่าคามตานะครับ จริงๆคามะนี่แปลว่าหมู่บ้านนะครับแต่หมู่บ้านในที่นี้หมายเอาชาวบ้านนะครับ ประชุมแห่งชาวบ้านทั้งหลายชื่อว่าคามตา สำเร็จแล้วเป็นอิทธิลิงนะครับแจกตามกัญญา ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดนะครับแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูเราก็ลองประกอบศัพท์เองก่อนแล้วก็ค่อยมาฟังเฉลยนะครับ ทีนี้มาดูเฉลยกัน4ข้อนะครับ ไม่ยาก4ข้อ ประชุมแห่งชน ก็เป็นชนานัง ชนานัง สมูโห ชนะตานะครับประชุมแห่งชน ประชุมแห่งพวกพ้อง ประชุมแห่งพวกพ้องพันธุแปลว่าพวกพ้อง พวกพ้องน้องเพื่อนนะครับเป็น พันธุนัง สมูโห พันธุตาครับพันธุตา ประชุมแห่งพวกพ้องต่อมาประชุมแห่งสหาย กลุ่มแห่งสหายกลุ่มแห่งเพื่อนนะครับก็เป็น สหายานัง สมูโห สหายตานะครับ สหายตา ต่อมาประชุมแห่งชาวนคร นคระแปลว่าเมืองแต่นาคระเนี่ยแปลว่าคนอยู่ในเมืองนะครับคนชาวเมืองเรียกนาคระ วิเคราะห์ว่า นะคะ นาครานังนะครับนาครานัง สมูโห นาครตา นาครานังสมูโหนาครตา ประชุมแห่งชาวนครนะครับ เอาละวันนี้นะสมุหตัทธิตก็จบลงไปนะครับ แล้วก็ สมควรแก่เวลาแล้วด้วย สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีความสุขกับการเรียนภาษาบาลีนะครับ สัพเพตุมเห สุขิตาโหถะทุกขามุจจถะ